สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดทุกผู้ทุกคนมื้อนี้บ่ใจสิพามาเว้าเรื่องอ้ายแอวฮักผู้เพิ่นเพิ่งจะเสียชีวิตไปเป็นเคสที่เฮาได้ช่วยเหลือมาตั้งแต่เบื้องต้นเนาะเฮาสิเล่าตั้งแต่ต้นจนจบเพราะว่าบางคนนั่นบ่ทันได้เบิ่งเนาะแต่ต้นจนจบเพราะว่ามันก็สิมีหลาย อี พี หลายช่วงหลายตอนที่เฮาไปถ่ายตั้งแต่ปีสองพันสิบเอ็ดอันนี้ปีสองพันยี่สิบสามเด้มันหลายปีเนาะเอ้าจั่งใดก็สิเริ่มตั้งแต่ต้นเลยเพราะว่าบางคนอาจจะบ่เข้าใจเนาะแต่ว่าเราได้ร่วมคลิปไว้ให้แล้วตั้งแต่ต้นจนจบเนาะอ้ายแอวฮักนี้บางคนก็อาจจะฮู้บางคนก็อาจจะบ่ฮู้บางคนก็มาเบิ่งอันคลิปช่วงตอนท้ายๆก็อาจจะบ่เข้าใจว่าที่ไปที่มาเป็นจั่งใดครอบครัวเรือนชานเราเป็นจั่งใดพี่น้องพ่อแม่เราเบิ่งเราบ่อ้ายแอวฮักนี่คือสาเหตุที่เราแอวฮักก็คือเราตกต้นไม้ไปเอาผึ้งเนาะไปเอาผึ้งมาขายซื้อข้าวซื้อน้ำเลี้ยงน้องเลี้ยงแม่นี่แหละเราเล่าสู่ฟังจากปากเราเองอันนี้นะย้อนไปเมื่อสามปีก่อนอันนี้ก็ฟังต่อจากเล่าเล่าโดยตรงเราว่าเราขึ้นต้นไม้ขึ้นไปเอาผึ้งแล้วบัดนี้เราขึ้นไปเอาปุ๊บแล้วผึ้งแล้วตอดลาวบัดนี้ตอดลาวแหละเราบ่ได้ตกย้อนนั้นผึ้งตอดแต่เราตกย้อนน้ำผึ้งในคุน่ะมันหนักเรานะเราตกลงมาสูงได้ตกลงมาปุ๊บเราบ่สามารถไปได้ย่างได้ตีงได้เลยเราตกอยู่นั่นบ่มีไผไปเอาญาติพี่น้องเราก็ได้ข่าวว่าเราตกกกไม้ก็บ่มีไผไปเอาเราจักคนทั้งที่เราเว้าว่าเรานั้นหาเงินขายน้ำผึ้งแล้วไปเอาไปขายขายแล้วมาซื้อข้าวสู่แม่สู่น้องกินแล้วบัดนี้มันมีช่างผู้ที่เฮ็ดเรือนนี่ไปนำกันแต่ว่าเราก็ซอยบ่ได้ตอนตกใหม่ๆซอยบ่ได้เพราะว่าตกลงมาแล้วผึ้งมันหุ้มตอดเราเด้เราก็คิดว่าสิเสียชีวิตตั้งแต่นั้นแล้วแอวก็หักแล้วบัดนี้ผึ้งก็ตอดเราก็เลยไปชวนญาติพี่น้องของเรามาเนาะอันสร้างเพื่อนน่ะเพราะว่าเป็นหมู่กันไปนำกันเด้แล้วบัดนี้บ่มีไผไปไปเอาเราจักคนบัดนี้เราก็จะเป็นเราเข้าไปดึงเอาผู้เดียวดึงเอาอ้ายเอาหักนี่ลากออกมาคนเป็นคนโตใหญ่เนาะดึงลากออกมาแล้วจึงมาส่งฮอดเรือนหลังจากนั้นก็ถือว่าเรากลายเป็นคนพิการเลยพิการแล้วก็เราอยู่เรือน ว่าขออนุญาตเนาะเราไปขับไปถ่ายบ่ได้ตั้งแต่เราตกกกไม้น่ะ ขี้กระปอนเหี่ยวกระปอนเลย ตอนที่เราไปพ้อบัดนี้ ผ่านมาเป็นปีแล้วบัดนี้เราไปพ้อเฮือนเราเนาะว่าขออนุญาต หลังคากับ สอดเป็นกระปูกระป้องหมดแล้วหลังคาน่ะหัวมันแล้วพื้นก็บ่มีเพราะว่า ขี้เหี่ยวนะมันถูกถูกไม้ไม้ไผ่นะเป็นพื้นนะมันดอกมันหมดแล้วเราก็นั่งอยู่ในหั้นแหละฝนตกก็นั่งอยู่นั่นแหละ เรานะ ตอนเราไปพ้อเนาะมีคนเว้า อิหยังเราก็คือว่า เบิ่งเราก็สุขภาพแข็งแรงอยู่ เบิ่งเราคือตุ้ยพี่อยู่ หั้นนะบางคนบ่ได้สังเกตว่าเป็นหยังเราคือตุ้ยความตุ้ยของเราน่ะคือ เราเป็นบวม คนไปไสมาไสบ่ได้เป็นปีแล้วเราเป็นบวม หลังจากที่เราเห็นน่ะก็ป๊าถือว่า อาการของเราหนักแรง หนักแรง ไปไสมาไสบ่ได้เลยเหี่ยวนี่ก็บ่ขออนุญาตเหี่ยวก็เหี่ยวคือไหลตลอดเลย หลังจากเราไปเห็นเราปึ๊บแล้วก็ ญาติพี่น้องเนาะไม้ ไม้ฟากไม้แป้นอันหนึ่งก็บ่ได้เอามาบ่ได้เอามาปูพื้นให้เลา ตอนไปเห็นเลานะ เลาก็เว้าโอ้อย่าไปเว้าเลยเรื่องถึงพี่น้องนะ บัดนี้ข้อยไปเห็นเนาะเลาก็ยังอยู่เรือนเก่าอยู่ พอดี เอฟ ซี พอดีพี่น้อง เอฟ ซี บ่ใจนี่เห็นก็ ก็เลยสมทบกันมาอยากให้เฮ็ดเรือนให้แต่ก็โดนได้จึงได้เฮ็ดได้เพราะว่ามัน งบมันบ่พอเนาะ ได้สิ่งที่เราเอาไปให้เลาก่อนก็หนึ่งผ้าห่ม ที่อยู่ที่นอนมุ้ง ถ้วยบวง ปลาแดกแป้งนัวหยังเราเอาไปให้เลาเครื่องอยู่ของกินปลากระป๋องหมี่มาม่าโจ๊กน้ำดื่มเอาไปให้เลาเพราะว่าน้ำก็บ่มีไผตักให้เลาเดะ หลังจากนั้นมาก็โดนเนาะโดนเติบแล้วเราก็สิได้สร้างเรือนหลังจากได้ ปลุกเรือนให้เลาเรือนก็ที่เราเห็นนั่นแหละ ที่ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอะหลังก็บ่ได้ใหญ่ดอกว่าซั่นอยู่ได้ ถือว่าช่วยคนพิการนะ อยู่ได้แล้วบัดนี้ ฝนตกก็บ่เปียกลมมาก็บ่หนาว แต่ว่าอาการของเลาก็ ก็ยังหนักอยู่ยังหนักแล้วบัดนี้ข้อยก็เลย ไป เลาว่ามีหมอปัวอยู่อยู่บ้านหมอก็เป็นหมอแบบไสยศาสตร์นะหมอ สวดมนต์เป่าเอา เราจะได้ค่าค่ายเท่าใดเราว่าอยากได้ เจ็ดแสนว่ะเราก็เลยเอาเงินให้ให้แม่เราไปปลงค่าย ปลงค่ายปึ๊บแล้วก็ หมอเป่านะเป่าให้เป่าให้ประมาณ สามวัน เริ่มย่างได้บัดนี้ เริ่มย่างได้ ข้อยเคยไปนำเอาเลาอยู่ห้วยเทื่อหนึ่ง ปกติเลาสิเป็นคนที่ย่างบ่ได้ไปบ่เป็นเลยได้ แต่บัดนี้เลาพัดย่างได้ ลงไปหาเก็บผักเก็บหญ้าแนวคนหิวเฮ้ย ข้อยก็เอาเครื่องเอาของมาให้เลา โอ้ข้อยก็ดีใจแหล้วเนาะตอนนั้นเนาะเลาก็ดีขึ้นแบบทันตาเห็นเลย จากคนที่ย่างบ่ได้ก็ย่างได้แขนอันนี้เลายังแข็งแรงอยู่ แต่ทางขาเลาคือยกบ่ได้ เลาอยู่โยกตัวเองขึ้นนี่ได้ เลาแรงได้ ข้อยก็ดีใจแหล้วเนาะ ข้อยคิดว่าเลาก็สิดีบัดนี้ ไปเบิ่งก็ถือว่าโอเคเนาะ ข้อยก็คือประสบปัญหาบัดนี้ ข้อยไปช่วยเคสสาวเงินนี่เฮ็ดให้ข้อยบ่สามารถกลับมาเฮ็ดคลิปช่วยเหลือได้อีกบัดนี้ ข้อยก็ตอนนั้นชีวิตข้อยก็ตกตกต่ำตั้งแต่นั้นมาพี้ล่ะ ก็คือมีคนมาเบียดเบียน คนอิจฉาแหละว่าซั่นซะ ตัวเราเองนี่ ตั้งแต่นั้นเราก็ช่วยเลาได้แบบบ่เต็มที่เนาะ ในการที่เราเฮ็ดคลิปเนาะ เราถ่ายคลิปแบบหาอยู่หากินอิหยังนี่แหละ ถ่ายวิถีชีวิต แต่เราบ่ได้ถ่ายสัมภาษณ์คนแล้วบัดนี้ เราได้เงินแบบได้เงินจากการเฮ็ดคลิปนะ บางเทื่อก็ซื้อข้าวไปให้เลาห้าโลสิบโล เอาปลากระป๋อง เอาปลาแดกแป้งนัวไปให้เลาแบบตามกำลังของเรา เพราะว่าเราบ่ได้รับจาก เอฟ ซี แล้วเด้ ตอนช่วงหว่าง สี่ห้าเดือนก่อน หรือว่า สองสาม เดือนไล่ขึ้นหลังพู้นน่ะ นับตั้งแต่ที่เราอั่นนั่นนะบ่ได้ช่วยเลาถี่ๆนะ ก็ถือว่าปิ้งเนาะโดนเติบอยู่ ข้อยไปหาเลาครั้งล่าสุดก็คือหว่างอั่นสองเดือนก่อนสามเดือนก่อนข้อยไปหาเลา เพราะว่าข้อยสิข้อยเก็บเงินได้ก่อนเด้อ เดี๋ยวข้อยสิซื้อแผงโซลาร์เซลล์ไปให้ ข้อยก็ว่าเลาน่ะ แบบนี้ พ้อกันครั้งสุดท้ายนะ เลาก็ว่าเออ เลาก็ท่าอยู่หั้น ข้อยเห็นสภาพเลาถือว่าทรุดโทรมแรง ข้อยเห็นทรุดโทรมแรง แต่ข้อยไปพาพ่อไปผ่าตัดหว่างอั่น อะสอง สองอาทิตย์ก่อนนี่ ข้อยอยู่อั่นโรงบาลแขวง โรงหมอแขวง บัดนี้ และบัดนี้เลาผัดเสียชีวิตเนาะ เสียชีวิตข้อยก็บ่รู้เนาะ แล้วบัดนี้ข้อยไปหว่างสองสามมื้อก่อนนั้น ไปข้อยข้อยได้ถือปลากระป๋องแล้วก็กับเงิน เอื้อยเอื้อยรักข้อยฝากเงินมาให้ มาฝากให้เลานะสามสิบดอล เอามาให้อ้ายเอารักนะ แต่ว่า มันก็หึงแล้วล่ะเป็นเดือนแล้วล่ะแต่ข้อยก็บ่มีเวลาข้อยคือข้อยว่าแหละข้อยเวียกข้อยหลายแน่ เอาไปให้ปึ๊บเนาะซื้อเครื่องซื้อของไปให้เลาครบแล้วแล้วก็ ไปถามเอ้าข้อยไปเบิ่งเรือนเนาะคือว่าแปลกแท้ว่าเรือนมื้อนี้ คือแปลกแท้เป็นหยังน้อ ไปถามว่าอ้ายไสอ้ายเพิ่นอยู่บ่ ก็ว่าเพิ่นเสียแล้วไดเพิ่นตายแล้วว่ะ น้องสาวเพิ่นเอง ว่า ข้อยก็มาถามบัดนี้ถามรายละเอียด ว่าเป็นจั่งใด เลาคือเสียชีวิตเสียตอนใดมื้อใด เขาน้องสาวเลาว่าเลาร้องหมดคืนมื้อนั้นน่ะ ข้อยถามว่ามีคนซ่อมใจเลาอยู่บ่บ่มี เว้าง่ายๆซะ ที่เลาร้องเจ็บปวดใจเลาสิขาดน่ะ แม่ น้องชายน้องสาวญาติพี่น้อง บ่ได้มาเบิ่งเลาเลย บ่ได้มีไผมาเคียงข้างเลาจักคนเลาตายก็สิ้น สิ้นใจเอง จนตอนเช้าเขามาเบิ่งเอ้าตายแล้วได เขาเห็นตายแล้วเขาก็เลยเอาไปฝัง ก็คือข้อยเห็นอ้ายเพิ่นนี่เด้อ ครอบครัวอ้ายน้องอิหยังนี่บ่มีไผสนใจเลาดอกแต่ว่า ทุกครั้งที่ข้อยเอามี่มาให้เอาปลากระป๋องมาให้เอาขนมเอาหยังมาให้ของอยู่เครื่องอยู่ของกิน ลูกหลานเลาเลาแจกหมดทุกคนได้ เลาเว้าว่ากินผู้เดียวกินบ่ลงเลาว่า โอ้ยยอมแล้วล่ะวะ กินผู้เดียวกินบ่ลงแล้วล่ะวะ คันลูกลูกหลานแนมเบิ่งหน้าม่องๆอยู่เราได้กินลูกหลานเพิ่นบ่ได้กิน ความแบบ เผยแพร่ของเลานะ น้ำใจของเลานะ บ่ว่าข้อยสิเอาเครื่องเอาของอิหยังไปให้ญาติพี่น้องเลาเอาไปจนหมด แต่ถามเลาเลาเลาก็บ่ได้บอกดอกแต่ว่าคน คนนอกก็บอกแต่เลาเองเลาก็บ่บอกดอก เลาเว้า เป็นหยังคือให้ลูกให้หลานกินกินบ่แซ่บหนึ่งมา น้ำกระบวยหนึ่งก็เขาตักให้ เขาเห็นน้ำใจเรา เขาจึงแบ่งให้เราถ้าเราบ่ให้เขาเขาก็บ่ให้เราเลาคิดแนวนั้นแหละ ก็ซื้อข้าวมาให้ซื้อข้าวน้ำซ้ำปลาบ่แม่นแต่อ้ายเพิ่นกินผู้เดียวใด แม่เขาบ่ว่าดอก ข้าวนะน้องสาวน้องสาวก็มีครอบครัวน้องชายน้องชายก็ วัยรุ่นอายุ น่าจะใหญ่กว่าข้อยอีกน้องชายเลานะ บ่แม่นสามสิบแล้วบ่น้องชายเลา หมอนั่นก็ อยู่เรือน หลังจากที่ว่า เลาเสียชีวิตแล้วก็พากันย้ายไปอยู่เรือนเลาหั้น ข้อยก็ว่าเอ้าโอเค อยู่ก็อยู่เป็นหยังดอกอย่างน้อยก็คนตายแล้วก็ ให้คนเป็นอยู่แบบนี้นะข้อยก็คิดว่าแต่ว่าโซลาร์เซลล์ข้อยบ่ได้เอาให้ข้อยบ่ได้เอาให้ข้อยคิดพิจารณาเบิ่งก่อนว่าสิเอาให้ผู้ใดก็ต้องคิดเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งก่อนคือเรื่องราวมันก็เป็นประมาณนี้แหละพี่น้องอุปสรรคอิหยังมันก็ถือว่าหลายเนาะเฮานะช่วยเลาได้เท่านี้นะเฮาถือว่าสุดความสามารถของเฮาแล้วสุดแต่เฮาบืนได้โดนๆบางเทื่อข้อยเอาของมาให้นะข้อยบ่ได้ถ่ายคลิปข้อยก็เอาของมาให้เลาย้อนว่าเลาข้อยรู้โตนแบบข้อยสงสารเลาแรงนะคนที่ไปไสมาไสบ่ได้นะสิ่งที่ข้อยได้รับจาก เอฟ ซี ไปให้เลาก็คือมีรถเข็นแล้วก็ไม้ค้ำไม้ค้ำอันนี้นะคือข้อยถามว่าเขาเอาไปให้เลาหมดแล้วนะเอาไปให้อันอยู่ป่าช้าพู้นแหละไปฝังเลาเอาไปนำเลาหมดมันเป็นประมาณนั้นเรื่องราวของมันพี่น้องก็ถือว่าถามว่าเสียใจบ่ข้อยก็เสียใจหน่อยหนึ่งแต่ว่าถามว่าเลาอยู่กับเลาเป็นนี่ข้อยว่าเลาไปแบบนี้น่ะไปข้อยว่าเลาไปสบายแล้วเลาอยู่เลาก็ร้องไห้ทรมานโอยๆๆอยู่แสนทุกข์ทรมานเลาไปถือว่าเลาวิดทุกข์วิดโศกขอให้เลาเนาะไปเกิดบ่อนที่ดีกว่านี้เกิดมาเกิดบ่อนมั่งบ่อนมีเจอพี่น้องก็ขอให้เบิ่งกันอันนี้แบบเขาปล่อยเลาตามลำพังแรงอีหลีข้อยก็เลยว่าสิ่งตัวใดที่ข้อยให้ข้อยก็ต้องให้บางสิ่งบางอย่างหั้นนะแต่ว่าสำหรับอ้ายผู้ที่เลาแอวหักนี่น่ะข้อยเต็มถือว่าเต็มที่กับเลาแล้วข้อยทุ่มเททั้งกายทั้งใจเนาะเพื่อสิยื้อเลาได้ส่ำนี้คือสิเอาเลาไปหาหมอในตอนแรกๆเนาะโตของบ่ใจเองปัจจัยของเรามันก็บ่มีสมมุติว่าเอาน้องไปเข้าเออแม่นเอาอ้ายเพิ่นไปโรงบาลเนาะไปโรงหมอค่าแพทย์ค่าหมอมันสมมุติว่าผ่าตัดผ่าตัดใหญ่เดะข้อยสิเอาเงินมาแต่ไสบัดนี้สุดแต่ข้อยอยากช่วยได้บัดนี้ตัวเองก็อยากเฮ็ดเรือนแหน่อยากเบิ่งพ่อเบิ่งแม่แหน่บัดนี้ภาระของตัวเองอะนะข้อยถือว่าข้อยยื้อแรงแหละอาจจะบ่ดีที่สุดเนาะแต่ว่าสำหรับข้อยก็ข้อยทุ่มเททั้งกายทั้งใจได้เงินแต่ละเดือนแต่ละเดือนข้อยก็ซื้อข้าวซื้อน้ำไปให้เลาให้อ้ายเพิ่นพอจะได้จุนเจือ เสียสู้กันไปจนฮอดทุกมื้อนี้ เราสิ้นถือว่าเราสิ้นอายุขัยของเราตายนำพยาธิโรคาขอให้เราไปสู่สุคติ เกิดบ่อนที่ ดีกว่านี้ร้อยเท่าพันเท่า ผู้ใดที่ท้อแท้กับชีวิตก็ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็สู้ๆต่อไปเฮาขอเป็นกำลังใจให้ คันว่ายอดวิวเฮาหลายคือตอนช่วง สองสาม เดือนก่อนเฮาก็พอจะให้เราได้อยู่แต่ว่าอันนี้ คนบ่เบิ่งเนาะเฮ็ด YouTube คนบ่เบิ่งก็มันก็บ่มีรายได้พี่น้องรายได้มันก็น้อย จุนเจือครอบครัวมันก็บ่พอ สิช่วยคนนี่โอ้แฮ่งไกลพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เอาขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงความเจ็บใดความไข้อย่ามีเด้อ เดี๋ยวบ่เข้าใจอิหยังเดี๋ยวสิมาอัดคลิป ให้พี่น้องอีกโอเคบ๊ายบาย ขอให้ท่านโชคดี